สวัสดีครับช่อง YouTube ผู้เฒ่าช่างนะครับ ก็ พามาซ่อมนะ เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ GX 35 เริ่มถอดกันเลยครับ ก็ ถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ จะมีจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่ติดตั้งกับฝาครอบนะครับ ยกออกมาแล้วก็เนี่ยอาการนะครับดึงไม่ขึ้นนะครับนี่ครับ ดึงไม่ได้เลยนะครับ ก็ สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก ลูกสูบติดนะครับ เพราะว่า น้ำมันเครื่องเหลือน้อยนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ก็ทำการเปิดที่ฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วตัวนี้ก็จะมี น็อตอยู่สองตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น เดียวกันนะครับกับฝาครอบนะครับ ก็ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันออกนะครับ นี่นะครับ เปิดฝาออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ เทลงไปเลยนะครับ จะมีอยู่สองช่องนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องของสายพานนะครับ กับอีกช่องหนึ่งที่ติดกันก็จะเป็นช่องของ วาล์วนะครับ เทน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ เตรียมที่จะ ถอดหัวเทียนนะครับ ก็ ใช้เป็น ประแจบล็อกแบบนี้นะครับ จะได้สะดวก ก็ทำการหมุนนะครับ เอาหัวเทียนออก นี่นะครับ หัวเทียนที่ได้มานะ จนไหม้เลยนะครับนี่เป็นรอยไหม้คล้ายๆกับ มันแห้งนะครับ เหมือนสนิมไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมันเครื่องเทลงไปในรูของหัวเทียนเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเทไปเยอะนะครับ พอประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็ลองกดดูที่วาล์วนะครับ กดลงนะครับนี่ ก็ ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็น ลูกสูบติดเฉยๆนะครับนี่วาล์ววาล์วยังกดลงได้นะครับ ลองดึงดู ยังดึงไม่ขึ้นนะครับ ก็ ใช้นิ้วนะครับ ช่วยกดนะครับ เติมน้ำมันเครื่องลงไปอีกนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ ยังไม่ได้เติมเยอะนะครับ แต่ครั้งนี้เติมทั้งสองช่องเลยครับ ช่องที่เป็นสายพานและก็ช่องที่เป็น วาล์วนะครับ เติมไปทั้งสองช่องเลย ก็ ลองดึงนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับนี่สายพานตรงนี้ยังไม่ขยับเลยนะครับ แต่ว่าวาล์วเนี่ยก็กดลงได้นะครับ ก็ต้องรอให้น้ำมันเครื่องมันไหลลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับยังยังตึงอยู่นะครับ ยังดึงไม่ได้ คือลูกสูบมันยังติดอยู่นะครับ ก็ ลองเติมน้ำมันเครื่องเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ จากที่เติมเลยนะครับ จากรูเติมนะครับนี่นะครับ น้ำมันเครื่องยังไม่มีนะครับ ก็เติมลงไปครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ก็เติมลงเข้าไปอีกนะครับ เวลาเราวางแบบนี้นะครับ เอียงมานิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีน้ำมันไหลออกมาก็แสดงว่าระดับก็ น่าจะได้นะครับ นะครับ ลองดึงดูนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ช่วยกดไปที่ใบพัดนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ถ้า ถ้าใช้นิ้วกดลงไปไม่ได้นะครับ ก็อาจจะใช้ พวกไขควงพวกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ที่จะช่วยกดลงไปนะครับ เพิ่มเพิ่มแรงมากขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผม ใช้นิ้วกดลงไปเนี่ยมันมันหมุนนะครับ มันหมุนอยู่นะครับ ใบพัดยังหมุนนะครับ แสดงว่าก็ อาการน่าจะไม่ไม่หนักมากนะครับ แต่ว่าดึงยังไม่ขึ้นนะครับ ผมจะทำการ ปิดฝาวาล์วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราเติมจนได้ระดับแล้วนะครับ น้ำมันเครื่อง ก็ ปิดฝาวาล์วลงไปคืนนะครับ ถอดออกมาแบบไหนก็ประกอบเข้าไปคืนแบบนั้นเลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าการทำงานนี่ก็ ต้องไปทีละขั้นตอนนะครับ วันนี้นะครับเป็นการซ่อมงานถือว่าเป็นงาน งานที่มันใหญ่นะครับ ก็เลยต้องตั้งกล้องนะครับเนี่ยใช้มือทั้งสองนะครับ ต้องตั้งกล้องแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายไปด้วยนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ พอ ประมาณนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันจะ มีปัญหานะครับ ใส่หัวเทียนนะครับ กดไปให้แน่นนะครับ ดึงดึงได้นะครับนี่ แต่ยังติดติดขัดขัดนะครับ ก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องมันยังเข้าไปไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้าถ้าผมคิดนะครับว่าถ้าเราเทไว้สักคืนหนึ่งเนี่ยรอให้น้ำมันเครื่องมัน ไหลลงไปเนี่ยก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เราทำ ทำแบบรวดเร็วเลยนะครับ น้ำมันเครื่องได้ระดับแล้ว นะครับ ก็ปิดฝาเลยครับนี่ปิดจุกเอาไว้ เป็นที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยดึงดึงยังติดขัดอยู่นะครับ มันยังยังยังดึงไม่ได้เต็มที่นะครับ ลองลองดึงดูนะครับ เนี่ยดึงดึงได้มาอยู่นะครับแต่ว่ามัน มันยังมาไม่เต็มที่นะครับอย่างที่บอกนะครับ ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลานิดนึงนะครับ เสียงเสียงเครื่องก็เริ่มมานะครับ เริ่มดึงนะครับดึงได้ ยาวขึ้นนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ดึงสตาร์ทนะครับ เป็นการดึงให้ลูกสูบมันทำงานนะครับก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ตามจังหวะนะครับก็มีบางจังหวะที่ดึงมาแล้วมันยังสะดุดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ท แยกน้ำมันก่อนนะครับ เก็บไว้นานนะครับ GX35 นะครับ เครื่องของ Honda ตัวนี้มันจะมีที่แยกน้ำมันนะครับ อยู่ที่คาบูนะครับ แล้วก็ เปิดโช้คนะครับ เปิดโช้คช่วยนะครับ เพื่อ ลองสตาร์ทดูนะครับเนี่ยมันยังติดอยู่นะครับเนี่ยก็ยังติดอยู่ คิดว่าน้ำมันเครื่องมันยังลงไปไม่เต็มที่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดึงสตาร์ทนะครับ เรา ดึงให้ลูกสูบมัน ทำงาน เนี่ยจังหวะติดก็มีนะครับจังหวะติดแบบนี้ ก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ลองสตาร์ทดู ก็ยังติดอีกนะครับเนี่ย ใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา เดี๋ยวจะใช้วิธีการนี้แล้วกันนะครับ ติดนะครับนี่ยังติดอีกนะครับ บางจังหวะเหมือนจะได้นะครับแต่ว่าบางจังหวะก็ยังติดอยู่ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เสียงมาอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ติดนะครับ ดึงยาวๆได้แล้วนะครับตอนนี้เริ่มดึงได้สูงขึ้นนะครับ สุดเชือกแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทเลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับแต่ว่าควันเยอะมากนะครับ ควันนี่ ติดตอนแรกในควันออกมาเยอะเลยนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มลดลงแล้วนะครับ เร่งแรงๆก็จะมีควันมาอีกนะครับ เอามือไป จับดู นะครับ เร่งนะครับไม่ไม่มีน้ำมันนะครับไม่มีน้ำมันออกมาทางท่อไอเสียนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้การนะครับ ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ใช้ลมเป่าเลยครับทีนี้ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ใส่ฝาครอบเข้าไปคืนนะครับ นี่ใส่ให้ถูกด้วยนะครับเนี่ย ก็ ลืมนะครับถอดมาแบบไหน ต้องใส่ไปแบบนั้นนะครับ ใส่เข้าไปคืน คือก่อนหน้านี้นะผม ผมใช้เป็นน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับ มันก็เลยอาจจะมีปัญหานะครับ คือค่าความหนืดความอะไรมันน่าจะแตกต่างกันไปนะครับ ฉะนั้นก็แนะนำนะครับน้ำมันเครื่องใช้ของสี่จังหวะ นะครับที่เป็นของเครื่องยนต์โดยตรงนะครับ สตาร์ทติด นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับไม่มีควันออกมาแล้วนะครับมีก็ถือว่าน้อยมาก ประสบผลสำเร็จนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับสวัสดีครับ